สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะสาธิตการทำพวงกุญแจนะคะ เป็นพวงองุ่นนะคะ วิธีการทำก็เป็นวิธีทำที่ง่ายนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะ จะมีลูกปัดวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีลูกปัดสีม่วงนะคะจำนวนสิบลูก สีเขียวจำนวนสามลูก แล้วก็เส้นเอ็นนะคะกรรไกรขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะร้อยลูกปัดนะคะ สีม่วงด้านขวานะคะร้อยไปจำนวนสี่ลูกเลื่อนเอ็นนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ให้ลูกปัดมาอยู่กึ่งกลาง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาเอ็นเส้นด้านซ้ายมือนะคะ สวนเข้าไปนะคะ ที่ลูกปัดลูกแรกด้านขวามือจะได้แบบนี้นะคะด้านขวานะคะ ด้านขวาร้อยลูกปัดจำนวนสองลูกสีม่วงเส้นซ้ายนะคะ ลูกปัดจำนวนหนึ่งลูกเอาเส้นซ้ายมือนะคะ สวนนะคะ เส้นขวา ซึ่งมีสองลูก สวนเป็นหนึ่งลูกนะคะ อาจจะได้ไปแล้วสี่ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โทษค่ะ เจ็ดลูก แล้วก็สีเขียวนะคะ สองลูกฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ร้อยสีม่วง หนึ่งลูก แล้วเอาฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่มีสีม่วงเนี่ยนะคะ สวนกับสีลูกปัดสีเขียว สวนหนึ่งลูก ต่อจากนั้นนะคะ ด้านขวาลูกปัดสีเขียวหนึ่งลูก จะได้แบบนี้นะคะ ด้านซ้าย ลูกปัดสีม่วงหนึ่งลูก จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้ เอาปลายทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ มาสวนนะคะ เข้าตัวที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่ง ฝั่งซ้ายก็ร้อยไปขวา ฝั่งขวาก็ร้อยไปด้านซ้าย ซ้ายก็เลาะ ก็สวนออกมาด้านขวานะคะ อยู่ในลูกเดียวกัน อ่าก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำสีแดง เราอาจจะไม่ต่อลูกสุดท้าย มันก็จะเป็นเหมือนลูกเชอรี่นะคะ แต่เราจะทำองุ่น เราก็มองทิศทางตัวนี้นะคะ ให้อยู่ด้านบน แล้วก็ร้อยได้ อ่า ร้อยเอ็นลงมานะคะ เอาเอ็นเส้นหนึ่ง ร้อยลงมานะคะ เราจะต่อลูก ลูกที่เหลือหนึ่งลูกนะคะ โดยดูให้ตำแหน่งของลูกที่จะลงนั้นตรง ข้ามกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เมื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยตรงนี้จะเป็นสาม สามลูกนะคะ ก็ต่อลูก สุดท้ายนะคะ ใส่เข้าไป พอใส่ไปเรียบร้อยนะคะ ก็ลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ โดยสอด โดย โดยร้อยให้ ให้มันเป็นลักษณะเป็นวงแน่นนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ มันจะมีเส้นเอ็นอยู่แค่สองเส้น เราจะต้องร้อยให้ได้เส้นเอ็นครบทั้งสามด้าน
อยู่ไสยายสอนน่ะ
ไปกวนเขาหนัง
อ่า เพื่อให้งานของเรามันแน่นนะคะ แล้วก็รวมมาอยู่ตรงกลาง พอได้มาเรียบร้อยก็มัดนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น องุ่นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ